นี่ก็คงจะเป็นนะคะกองกฐินนะคะที่ เอามาตั้งโอ้โห นี่นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ โอ้เครือใหญ่ยาวมากเลยนะคะสำหรับกล้วยน้ำว้าเนาะ นึกถึงเนาะตอนที่เราไปทอดขายโอ้โห สวยงามจริงๆนะคะเครือก็ใหญ่ใหญ่ ทั้งกล้วยไข่กล้วยอะไรเนาะ <laughs> หน้าร้อนเนาะมันแดด ทางเข้าแล้วนะคะ ใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ โอ้หลายขบวนเนาะ <laughs> เอาวานวานวาน ขนมก่อน
ดอกกระถินร่วงแล้วดอกกระถินร่วงแล้ว
บดอก โอ้ วานให้ ได้อยู่ได้กินเนาะมีเยอะแยะนะคะ โปรยทานนะคะโปรยทาน
ไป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 
เหรียญโปรยทานเยอะแยะเนาะ น้องๆหนูๆก็นะคะได้ใส่ถุงหิ้วกัน เพราะว่ามันเยอะเนาะ
เจ้าเฝ้าเก็บไว้ที่นี่จ้าเฝ้าไป ยศสต็อปกันสต็อปกัน
โอ้ยทางนี้เด้ ทางนี้บ่ได้เก็บบ่ได้วานเนาะ โอ้
ใส่ไหม
โรงโปรยทานนะคะโปรยทานด้วยสนุกสนานเนาะเพราะว่านะคะมี
แม่นั่งนั่งมาเพิ่นแก่แล้วเพิ่นทิ้งช่อง มานี่ฟิว
ถึงวัดแล้วเนาะ
เข้าไปอยากเขายูทูบคน
<laughs> โรงทานบ่คะ โรงทานบ่คะโอ้ยโรงทานแตงโมเนาะป้าดน่ะของหวานนะคะ ค่ะโอ้ แม่ค้าก็ใจดีนะคะแม่ค้าก็ใจดีนะคะโอ้ โอ้ แตงโมนะคะหวานหวานเนาะ โรงทานนะคะ ขอบคุณนะคะเป็นบุญเป็นกุศลเนาะได้มาทำโรงทานในวันนี้นะคะ <coughs> เพิ่นได้แล้วบ่
ได้ได้
เพิ่นหยิบได้แล้วบ่
ได้เพิ่นให้แล้วเนี่ยก็มากินอยู่
โอ้ ขอบคุณนะคะขอสองขวดได้ไหมคะค่ะเป็นบุญเป็นบุญนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปละค่ะ
โรงทานนะคะ
โอ้ยขาดจะบาปอะไรเลยแล้ว
จะมาถึงแล้ว
ใครเหมาเสื้อผ้า
โอ้ยจะเป็นภาพไปยังไง
โอ้เสื้อผ้าก็มีนะคะเนาะ เสื้อผ้าก็มี สีขาวนะคะโอ้
ซับก็มีแบบที่ซับ
สวยอยู่เนาะเพราะว่านะคะรำใส่รำสบายเลย โอ้มาถึงแล้วนะคะมาถึงแล้ว โอ้ขบวนนางรำ
ไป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 
ถึงทางวัดแล้วนะคะ นางรำก็คงจะนะคะ
ขวดใหญ่เนาะ
ขบวนนางรำ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เข้าสู่ สวยนะ ตรงนี้นะคะ จะสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ มุมนี้นะคะ อ๋อนี่ค่ะ ลุงป้าก็มาแล้วนะคะนี่ พี่ใหญ่ของเรา คุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ พร้อมลุงป้านะคะ โอ้สวยสวยสวยค่ะ อยู่ตรงนี้สวยมากเลย สวยสวย ทางเข้าวัดแล้วนะคะ
ก็
นี่นะคะ
ทางเจ้าภาพมาถึงก็เชิญเชิญขึ้นศาลาการประเรียนได้เลยขึ้นตรงได้เลยเด้อ อ่าขึ้นตรงได้เลย อ่าว่าการแห่รอบจะลำบาก แห่รอบจะลำบาก ก็จะได้ เอาเพลงไหนเนาะ อ่าต่อไปก็ อาจจะได้ทำพิธีก็คือ อ่าพิธี อ่าบวงสรวงอ่าคือพิธีขอพร อ่าขอพรขอเจริญพรญาติโยมเนาะอ่าญาติโยมชาวบ้านของเราหลังจากวางต้นกันต้นกฐินเสร็จแล้วก็ขอเจริญพรมา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ่ายังประกอบพิธี
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
สวัสดีค่ะ
ต่อทันทีเลยเนาะ อ่าเรา